และมาครับมาที่เซิร์ฟเรากันก่อนเนาะเซิร์ฟเราเนี่ยครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับจะมีกิจกรรมกินบะจ่างครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับของรางวัลตามนี้เลยนะ อย่างอื่นก็อันเดิมครับไม่ได้มีอะไรมากนะเซิร์ฟเราทุกคน แล้วก็อย่างถัดไปนะครับโหมดเงาภูตผีเนี่ยครับกลับเข้ามานะครับถ้าใครอยากเล่นก็ไปเล่นกันได้นะ กลับเข้ามาแล้วทุกคนกลับเข้ามาแล้ว แล้วก็อย่างถัดไปนะครับข้อมูลพื้นฐานครับเพิ่มข้อมูลพื้นฐานของตัวละครนะ แล้วก็แก้ไขคำอธิบายตัวละครบางตัวครับที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือไอเขียนผิดเขียนอะไรนั่นแหละคำอธิบายตัวละคร skill บางอย่างอ่ะบางทีทีมงานก็เขียนผิด ก็จะแก้อะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ patch หน้าเนี่ยครับวันที่ 17 เดือน 6เครื่องแต่งกายครบรอบ 2 ปีเนี่ยครับจะมี coordinator แล้วก็ magician เนี่ยครับจะเข้ากิจกรรมร้านค้านะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วครับ การปรับแต่งต่างๆนะครับก็จะมีไมอายเคาะไม้เท้าได้ขณะวิ่ง ซึ่งผมก็พูดไปแล้ว แล้วก็ปรับ แล้วก็จะมีการปรับการเปิดลูกแก้วนะครับ ให้มันมีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็บอลหิมะนะครับนักขายของเล่นเนี่ยคนขายของเล่นเนี่ยใช้ไม่ได้ แล้วก็ปรับ AI ครับ ปรับ AI เนี่ยครับ AI ขั้นแรกเนี่ยครับในโหมดกำหนดเองเนี่ยจะไม่สามารถใช้ของในมือได้นะ ก็คือใช้ไอเทมในมือไม่ได้นั่นแหละขั้นแรกนะครับ ย้ำว่าขั้นแรก มันจะมีระดับง่ายกลางแล้วก็โหมดยากใช่ไหมครับ มันจะมี 3 ระดับนะ จะปรับขั้นแรกนะครับ ใช้ไอเทมไม่ได้ แล้วก็จะมีการปรับ AI ของบอทนะครับบอทเซอร์เวลาฮิลเวลาช่วยเหลือการดิ้นการเปิดประตูอะไรประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็คนขายของเล่นนะครับ สามารถใช้กล่องของเล่นนะครับในโหมดรวมผู้ล่าหรือ8ปี2เนี่ยทุกคน แล้วก็โหมดทารอนได้นะครับ แล้วก็ปรับเก้าอี้ในห้องใต้ดินนะครับแบบโรงงานเนาะแก้ไขปัญหาคือแมงมุมเนี่ยครับบางทีเนี่ยเดินติดเดินผ่านไปไม่ได้ ก็จะแก้ไขในจุดนี้นะครับ map โรงงานเก้าอี้ห้อง V โรงงานนะครับ แล้วก็ interface นะทุกคน interface เนี่ยเราสามารถดูความเร็วได้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะ ตรง 3 ขีดมุมข้างบนซ้ายมือนะครับ ก็จะดูฝั่งเซอร์ได้นะ ฝั่งฮันก็ดูได้นะครับ ฝั่งเซอร์เนี่ยมันไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกทุกคน เพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเร็วในการทำต่างๆเนี่ยครับ มันก็เท่าๆกันเลยแหละ ใกล้เคียงกันครับ ยกเว้นคนป่านะ ก็จะมีต่างกันเฉพาะการถอดรหัสครับ การถอดรหัสเนี่ยครับ มันก็เนาะตัวละครแต่ละตัวมันก็ถอดไม่เท่ากันครับ แต่เราสามารถดูได้นะ ว่าตัวไหนเนี่ยครับถอดประมาณไหนเนาะ การพับไม้การทำสิ่งต่างๆ ก็สามารถดูได้นะทุกคน แต่มันก็บอกอยู่แล้วอะเอาจริงๆไหมไปดูของ Hunter ดีกว่าครับ Hunter เนี่ยสำคัญนะ ซึ่งผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าบางตัวเนี่ยมันเดินเร็วกว่าที่คิดนะ ก็จะมีแจ็คนะครับ แจ็คก็เดินไวนะแจ็คแล้วก็บูชาง กีชาเนี่ยก็เดินไวนะ ตัวที่เดินไวสุดนะครับ ก็แม่งูอยู่แล้วนะ เดินไวนี่คือแบบ 6 จุดกว่าๆเลยนะ แล้วก็จะมีความเร็วในการข้ามหน้าต่างทำสิ่งต่างๆนะครับ เราสามารถกดมาดูได้นะอันนี้สำคัญมากนะทุกคน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ แก้ไขปัญหาล้อแตกครับ ล้อแตกหรือว่า broken wheel เนี่ยครับ ในการที่แบบ ping สูงๆ แล้วเราเนี่ยครับค้างเนาะ ก็จะแก้ไขปัญหาในจุดนี้นะ ทั้งหมดของเซิร์ฟไทยเนี่ยครับก็มีประมาณเท่านี้นะ ไปดูเซิร์ฟจีนกันดีกว่านะครับ แล้วก็มี beta ด้วยนะทุกคน อย่าลืมอย่าลืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดคลิปนี้แล้วเซิร์ฟจีนนะครับอย่างแรกที่สำคัญเลยนะคือปรับบอท hunter ครับ ปรับให้เก่งขึ้นนะทุกคน ลองกดตามผมได้นะ ซึ่งมันเก่งขึ้นถามว่าเยอะไหมมันก็ระดับหนึ่งครับ ผมให้ประมาณ rank Rank เสือหนึ่งแล้วกันประมาณเสือหนึ่งครับฮันเตอร์แมรี่เนี่ยเปิดกระจกสลับกระจกเสี้ยววินี่คือก็เนาะทุกคนมัน bot มันกะไว้แล้วมันคำนวณไว้แล้วครับ ถามว่าเอามาซ้อมกับ bot ได้ไหมก็ถ้า rank ทุกคนเนี่ยครับไม่ได้สูงมากนะผมว่าก็ซ้อมได้นะแต่ rank สูงก็ถามว่าซ้อมได้ไหมมันก็ยังดักง่ายอยู่นะถ้า rank แบบเฮอร์คิวลิสเนี่ยผมว่ามันก็ยังแบบ ดักง่ายอยู่ครับแต่ถามว่าซ้อมได้ไหมมันก็พอได้แหละมันก็พอได้ แล้วก็ร้านค้านะครับเซิร์ฟจีนนะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ปรับคำอธิบายของบางชิ้นนะครับเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเนี่ยครับที่มันแสดงไม่ถูกต้องก็จะแก้ไขให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะเซิร์ฟจีนทุกคนเซิร์ฟจีนแล้วก็จะมีการปรับ skin โคโตนะครับตรงกางเกงนะ ถามว่าผมดูรู้สึกมันต่างไหม ผมไม่แน่ใจแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยได้ใช้ skin นี้นะคือเปิดไม่ได้นั่นแหละ <laughs> เรียกว่าเกลือนั่นเองนะฉันเปิดไม่ได้ แล้วก็จะมีการปรับการลากชาร์จของแอนนะครับย้ำนะครับว่าลากชาร์จ เนี่ยครับมันจะมีอยู่2อย่างนะที่ผมเห็นนะก็จะมี1แหละอันเนี้ยทุกคน เนี่ยลากชาร์จเปิด skill นะครับเปิด skill แมวนะแล้วก็อย่างที่2นะครับก็เป็นเสาปักนั่นแหละ เนี่ยทุกคนเห็นไหม อะไรประมาณนั้นครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าปรับเฉพาะ PC เท่านั้นนะมือถือเนี่ยครับน่าจะเหมือนเดิมนะ PC เนี่ยครับมันน่าจะแบบ ใช้งานยากอะไรประมาณนั้นแหละก็เลยปรับเนาะแล้วก็ปรับ AI bot นะครับเมื่อล้มลงกับพื้นนะแล้วก็ปรับ interface นะครับเมื่อแม่งูเนี่ยครับมาอยู่ใกล้ๆนะแม่งูมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับบางทีเนี่ย interface ของเราเนี่ยมันแสดงไม่ตรงนะมันแสดงแบบท้ายๆนะครับคือแบบ เวลาแม่งูมาอยู่ใกล้20 เมตรตัวแม่นะครับย้ำว่าตัวแม่ไอคอนทุกคนเห็นไหมบนซ้ายมือน่ะจะมีไอ้ spin ไม้ spin หน้าต่างนะครับบางทีเนี่ยมันเยอะเกินไปครับมันทับกันเนี่ยจนมันแสดงไม่หมดครับของแม่งูเนี่ยเลยไปแสดงอยู่ท้ายๆนะเขาก็จะปรับใหม่นะครับเอาไว้ข้างหน้าแทนนะแต่ทุกคนได้ดู bug ด้วยโอ้ย <laughs> แล้วก็จะมีการปรับการแจ้งเตือนปุ่มไม่ต้องการร่วมทีมนะครับบางทีนะครับผมกดเนี่ยมันไม่ติดนะมันบอกว่ารีทุกอาทิตย์นะครับแต่บางทีมันก็กดไม่ติดเขาก็จะมีการปรับแก้ไขนะครับให้มันถูกต้องบน interface นะแล้วก็จะมีการปรับ Naiad หรือว่า Grace นะครับจะมีการปรับอะไรบ้างอย่างแรกนะครับเหวน้ำลึกของ Grace นะครับเมื่อผู้รอดชีวิตเข้าไปสู่เหวน้ำลึกชาร์จของน้ำเนี่ยครับมันจะเริ่มชาร์จทันทีหลังจาก1วิเอาง่ายๆภาษาบ้านๆนะครับเข้าไป1วิวิแรกไม่โดนวิที่2ที่3เนี่ยครับถ้ายังเหยียบอยู่เหยียบน้ำอยู่ก็จะโดนนะครับเหยียบเหวน้ำลึกอยู่นะแล้วก็อย่างที่2นะครับแค่นั้นไม่หมดครับเพิ่มระยะเวลาในการลดค่าความชื้นครับจากเหวน้ำลึกเนาะจากปกตินะครับประมาณ 4-5 วินะก็จะเพิ่มเป็น7วินะครับไอ้2อันเนี้ยเรียกว่า buff นะอย่างแรกก็คือ buff ชาร์จให้มันชาร์จน้ำไวขึ้นอย่างที่2นะครับชาร์จน้ำเนี่ยครับมันจะหายไปได้ช้าลงจากปกติคือ4วิ จะปรับเป็น7วินะครับก็คือหายไปได้ช้าลงคืออะไรสมมติว่าเซอร์ใช่ไหมครับออกจากเหวน้ำลึกเนี่ยครับชาร์จน้ำมันจะค่อยๆลดลงใช่ไหมจากแรกเนี่ยคือ4ก็จะปรับเป็น7ก็คือ buff นั่นแหละ buff 2อย่างเลยนะและอย่างที่2นะครับ skill ปลดล็อกขั้นแรกนะครับการพุ่งเนี่ยปกติเนี่ยมันจะไม่มี cooldown ใช่ไหม แต่เขาจะปรับเพิ่ม cooldown นะครับ จากปกติคือ 0 วิจะเพิ่มเป็น 1 วิ การพุ่งก็จะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ปรับระยะเวลาในการ cooldown นะครับ cooldown ของ skill นี้นะครับ เพิ่มเป็น 18 วิ จากปกติคือ 14 วิ อันนี้คือ nerf นะ 2 ข้อนี้คือ nerf นะครับ และอย่างที่ 3 นะครับ แต่ก่อนนะครับ เมื่อเวลาที่เราชนเนี่ย ความชื้นมันจะเพิ่มเป็น 50%ใช่ไหม แต่ครั้งนี้เพิ่มเป็น 30% นะครับ ก็คือโดน nerf นั่นแหละ เอาออกไป 20%แต่เอาออกไปก็จริงนะครับ แต่ว่า skill ปลดล็อกขั้นที่2เนี่ยครับ มันก็อยู่เหมือนเดิมนะ การพุ่งเนี่ยครับ มันยังเพิ่มเป็น 50% เหมือนเดิมนะครับ skill ปลดล็อกขั้นที่ 2 นะ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรก skill ปลดล็อกขั้นแรกเพิ่มขึ้น 30 skill เต็มเนี่ยครับ ค่อยเพิ่มขึ้น 50 แต่ว่า skill เต็มก็โดน nerf เหมือนกันนะ ถามว่าโดน nerf อะไรล่ะ การพุ่งเนี่ยครับ ปกติเนี่ยมันจะพุ่งได้ 3 ครั้งนะ เวลาที่ skill เต็มนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยครับก็ออกเหลือ 2 ครั้ง โอ้โห คือยังไม่ทันได้เข้ามาให้ลองเล่นก็ nerf แล้วเหรอทีมงาน มั่นใจเลยว่ามันจะเก่งฮะ ฉันดูจากคร่าวๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะ แต่อาจจะเก่งก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็วิดีโอที่ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เป็นทีมงานเขาทดสอบนะ ถามว่าถ้าใครอยากได้เซิร์ฟ test beta นะครับ 100,000 sub นะทุกคน แต่ผมก็เห็นบางคนก็ 3-4 หมื่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาก็ได้กันผมก็งง ผมถามไปหลายรอบก็ยังไม่ตอบ ยังไม่มีวี่แววว่าจะคืบหน้าเลยทุกคน ถามว่าถ้าเลือกได้นะครับ ผมก็อยากไปทดลองเองดีกว่านะ และอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ